ครับให้ดู
Hello.
เป็นโคมไฟ ยู เอฟ โอ นะครับ เป็นโคมไฟแบบรูปกลมนะครับ สั่งมาจาก Shopee นะครับ
Hello.
<laughs> พ่อจะแกะลูกออกก่อนพ่อจะแกะก่อนนะคะระวัง มา
อืม
ครับผม โอ เคครับเพลง
แม่
นี่นี่
แม่
ไปนะครับ
ไม่ได้
ครับสั่งมาสอง รุ่นนะครับผม แกะ ก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับผมออกมาเลยนะครับ โอเคเอ้ยเพลงดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยว มาดูนี่อันนี้เป็น สองพันวัตต์นะครับ
เอาไป
ประมาณนี้นะครับ
โอ้ย
เป็นประมาณนี้นะครับ แกะออกมาก็จะเป็น เอา
ว้าวว้าว
มาเลยครับ
โอ้โห
นี่ครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ แกะกล่องมา ประมาณนี้
มาไม่ได้
นี่ก็จะเปิดปิดเปิดนะครับ
อยู่ตรงนู้น
อันนี้มันมีรีโมทให้ด้วยนะครับ
มันอยู่ตรงนู้น
นี่นี่ลูก นี่นะครับรีโมทนะครับ นี่เป็นเซ็นเซอร์ นี่เป็นหลอดนะครับ แล้วข้างข้างบนจะเป็นตัวรับ รับแสงอาทิตย์นะครับ ใช่ไหมเห็นไหม ขนาดก็ประมาณนี้นะครับ กว้างนะก็จะไปติดแบบนี้ ยู เอฟ โอ นะฮะ ก็ข้างในมันจะมีรีโมทให้ด้วยครับ นี่นี่ ส่วนรีโมทให้ด้วย โอเค ในใน ในกล่องก็จะมี ในกล่องก็จะมีรีโมทแล้วก็มีน็อตให้เราใส่กับเสานะครับ นะครับ ก็จะมีฐาน ใส่รีโมท
Hello.
<laughs> แล้วก็ปิดเปิดนะครับผมโอเคครับ ได้ได้กล่องหนึ่ง อ่ะเก็บไว้นะครับโอเค เก็บไว้ จะเป็น นี้ เดี๋ยวเราลองลองดูไหม ก็มันยังไม่มีแสงแดดเลย เดี๋ยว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 พ่อลองให้ดู เห็นไหม มาพ่อเดี๋ยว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 พ่อลองให้ดู เดี๋ยวพ่อลองให้ท่านผู้ชมดูก่อน ใครกำลังตัดสินใจ ว่ามันใหญ่แค่ไหนอ่ะเดี๋ยวพ่อทอดฮะ อืม เปิดนี่ไง โอ้น่าจะไฟหมดนะนี่เนาะ เนี่ยไฟหมด
ตุ้งติ้งติ้งติ้งตุ้ง
อ๋อ
พันเท่าใด
นี่ราคา ก็ พันกว่าบาท
ตัวหนึ่งฮะ
ครับประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันไม่มีแสงแดดนะครับ
ไปติดไปเลยบ่
ตีตีตีเอา เอา
เนี่ยมาเนี่ยเอาไปฮะโอ้พุ่งอยู่ ปิดอย่างงี้อ่าโอเคไปปิด ลง
ไม่มี เลย
โอเค
เอาไม่มี
โอเคครับเอาจบคลิปนี้นะครับ โอเคจบคลิปนี้เป็นตัว เป็นตัวสอง สองพันวัตต์นะครับ